สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่จะได้รับนะคะสำหรับไทยสร้างไทยก็หวั่นว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ร้านค้ารายย่อยผวากลัวรัฐรีดภาษีทำให้ไม่อยากร่วมโครงการนะคะ สุดท้ายแล้วเงินก็เข้ารายใหญ่ไม่เกิดหมุนเวียนเศรษฐกิจ ซึ่งคณะทำงานด้านเศรษฐกิจพรรคไทยสร้างไทยนะคะ เห็นด้วยกับการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งพี่น้องประชาชนจะได้รับประโยชน์จากมาตรการของรัฐ แต่ก็มีประเด็นที่ต้องแสดงความกังวลนั่นก็คือการออกพรบเงินกู้ วงเงิน ห้าแสนล้านบาท เพื่อระดมทุนมาแจกในโครงการนี้ สุดท้ายแล้วอาจจะไม่มีใครได้เงินแม้แต่บาทเดียว เพราะเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ และก็ขัดกับพรบวินัยการเงินการคลังมาตรา ห้าสิบสาม ที่ระบุไว้นะคะว่าหากใช้เงินที่ไม่ได้เป็นไปตามงบประมาณปกติจะทำได้กรณีความจำเป็นเร่งด่วนเท่านั้น แต่วันนี้ยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน จึงขอให้รัฐบาลพิจารณาด้วยความรอบคอบ ตนเองเห็นว่าการที่รัฐบาลจะกู้เงินมาแจก โดยออกเป็นพรบกู้เงิน น่าจะเป็นการซื้อเวลามากกว่า หรือไม่ เพราะว่าจำเป็นต้องสร้างภาพให้ดูดีกว่ากำลังทำตามนโยบายของพรรค พรรคของตนที่เคยหาเสียงไว้ในช่วงเลือกตั้งเท่านั้น แต่ผลกระทบที่ตามกลับมานะคะ ไม่ได้มาพิจารณาอย่างรอบคอบก็ ก็คือคนไทยทั้งประเทศต้องมาร่วมกันแบกรับหนี้นะคะ ดังนั้นในอนาคตอย่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนมองว่าโครงการนี้นะคะ เดิมที่ได้โปรโมทไว้นะคะว่าจะเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานการใช้เงินใหม่ให้กับประเทศ อันจะทำให้พัฒนาสู่เศรษฐกิจดิจิทัลแบบก้าวกระโดดว่างั้นนะคะ แต่ดูเหมือนว่าพอนานๆไปหลังจากมีการออกมาชี้แจงทำให้เห็นชัดว่าโปรโมชั่นดังกล่าวไม่เป็นความจริง แต่ว่าโครงการมีสภาพเป็นเพียงการใช้นโยบาย การคลังเพื่อที่จะกระตุ้นอุปโภคบริโภคแบบพื้นๆเท่านั้น ซึ่งก็ไม่เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในมิติการหารายได้ ตรงข้ามกันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมา นอกจากจะเป็นอาจจะเป็นหนี้สาธารณะเพิ่มนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและก็ประชาชนในระยะยาวแล้ว ยังเป็นปัจจัยให้เกิดการ เกิดเงินเฟ้อสูงขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้คนไปร้องเรียนแล้วว่าโครงการนี้เป็นการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายมุ่งสร้างความนิยมทางการเมือง ไม่ได้พัฒนาประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิทัลอย่างจริงจัง อย่างที่หาเสียงไว้นะคะ ประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ที่มีคนตั้งข้อสังเกตกันไว้มากนะคะ ก็คือโครงการนี้สิ้นสุดแล้ว อาจเป็นการเอื้อประโยชน์แก่ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่มากกว่าร้านค้าขนาดเล็ก จะมีปัญหานะคะ เพราะว่าในอดีตเคยร่วมเข้าร่วมโครงการสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปรากฏว่าบางรายถูกประเมินภาษีเพิ่มขึ้น จึงอาจเป็นอุปสรรคที่ร้านค้าขนาดเล็กจะเข้าร่วมโครงการ นอกจากนี้โครงการดังกล่าวได้ตัดพ่อค้ารายย่อย ตามหัวมุมถนนนะคะ ปิดท้ายรถพ่อค้าแม่ค้า เท้าเปล่าในตลาดข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออกไปโดยสิ้นเชิง โครงการนี้นะคะทำไปทำมาก็เหมือนเอื้อประโยชน์แก่ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่มากกว่า เท่ากับเป็นการเพิ่มปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การดำเนินการของรัฐบาลจึงขอให้ทำอย่างรอบคอบ และก็รับฟังเสียงของผู้เห็นต่าง เพื่อที่จะนำมาพิจารณา ปรับปรุงแก้ไขนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจและการใช้เงินภาษีของประชาชนมหาศาล เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือความคิดเห็นนะคะสำหรับพรรคไทยสร้างไทยนั่นเองสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่จะแจกให้ประชาชนนี้ค่ะ